เฉลิมชัยกับท่าน
เพิ่มเติมสั้นๆครับกับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ประเด็นของท่านสวพลโทสานิตมาถาวรนะฮะ คือ ในการทำรายงานอ่ะ ตอนมาสรุปเป็นข้อเสนอแนะน่ะเราไม่ได้ไปหยิบ ปัญหาหรือว่าข้อ สังเกตที่เราค้นพบขึ้นมาสรุปอีก มันไม่ใช่ว่า ไม่ได้เขียน หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับการอะไรหรอกครับ คือในบางครั้งเราไม่อยากให้ข้อเสนอแนะมันยาวจนเกินไป มันในเรื่องของข้อเสนอแนะมันมาจากปัญหาที่อยู่ในบท ก่อนหน้านั้นก็เท่านั้นเองนะฮะ ไม่ใช่ว่า อ่านหรือไม่อ่าน มันเกี่ยวกับเป็นวิธีการทำ เอกสารน่ะ แล้วก็มีตารางแต่อันนี้มันไม่สามารถจะ ออกเป็นกฎหมายเป็นแบบร่างกฎหมายที่มาตรา4แก้อย่างนั้นมาตรา5แก้อย่างนี้เพราะมันหลายๆฉบับรวมกัน เราก็จึงเสนอเป็นภาพรวมเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่า จะ ไม่ได้ เห็นตามที่ท่านตั้งข้อสังเกตนะครับ ถ้าไปใส่ผนวกอะไรขึ้นไปอีกก็จะค่อนข้างจะเยอะด้วยนะฮะก็เลยกลับในแค่นี้ส่วนประเด็นของท่าน พลอากาศตรีเฉลิมชัยนั้นขออนุญาตให้ท่านสุวิชา เพ็งไพบูลย์นะครับซึ่งเป็นประธานคณะทำงาน ได้ให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมครับ ขออนุญาตครับ
ครับ